อสารความ
ทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครต้องมาทำร้ายคนอย่างฉัน
ไม่ต้องข่มหน้าพี่นะ
ลดลงมาหน่อยไหม ลดความเกรงมาหน่อยไหม พอเราไปเน้นกับเรื่องจังหวะเนี่ยลดความเกรงลงมาหน่อยไหมมันเหมือนความ joy ไปกับเพลงใช่ไหมมันจะ joy ไปกับเพลงมากกว่าที่แบบเราจะมา joy กับความคิดในตัวเราอะ ให้มันส่งออกไประบายออกไปส่งออกไปอย่าแบบอย่ารับเข้ามาเข้าใจป่ะ
เต้นเดี๋ยวครูก็ร้องไห้หรอก
ก็คือเออ
ปล่อยไปตอนร้องปล่อยไปเลยคือบางบางทีอะค่ะ
เขารับมา
นักร้องเนี่ยชอบมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย นึกว่ามันมีเรื่องแบบขัดใจหรือมันมีอะไรอย่างเงี้ยคือใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการใส่มันไปในเพลงมันอาจจะไม่ตรงกับเรื่องเราเป๊ะแต่มันจะเป็นแรงขับให้อารมณ์มันยิ่งชัดชัดขึ้น
แล้วก็ส่งแชร์ไปให้เพื่อน
อ่าเมื่อ
ปุ๊บ
เมื่อกี้ดีแต่
เก็บแชร์
หน้ามัน
ไม่ใช่เก็บ
กวนไม่เป็นไรแต่ไม่โหดอะ
อืม
กวนแต่มันต้องชวนดูอยู่ดีอะเวลาเรายิ้มยิ้มหน่อยๆมันก็โอเคเลยไปไปดูเพราะว่าค่อนข้างชัดเจน character อะค่ะ
ร้องไปก็ดูกระจกไปก็ได้แล้วก็ร้องเหมือนร้องให้คนในกระจกฟังอ่ะ
อย่าเศร้านะอย่าเศร้า
ใช่ไหม แล้วก็ถ้าคนในกระจกชอบปุ๊บเนี่ยทุกคนจะชอบเชื่อเลยต้องชอบตัวเองก่อน ชอบสิ่งที่ตัวเองกำลังทำก่อนแล้วคนอื่นจะชอบ
ไม่พูดอะไรไหมคะ
อ๋อก็เหมือนก็เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวฟัง
เมื่อกี้บอกใครที่แบบ ถ้าเป็นนักร้องสักวันหนึ่งแล้วมีแฟนเพลงมาดูอ่ะ เขาก็แค่คาดหวังที่จะจอยกับเราแชร์กับเรา เขาไม่ได้มานั่งจับผิด ไม่ได้มาทำให้เรารู้สึกเสียวหรือ
อื ม
ฉันชอบเธอนะจะเป็นแฟนคลับเธอแต่เธออย่าร้องผิดนะ ไม่มีใครรู้สึกอย่างนั้นเลย เขาแบบมาดูเรามาให้กำลังใจเรา
นั่ง
เราก็ร้องให้เขาคุยกับเขาผ่านเพลง
หมดนี่
อืมใช่
ไม่สี่
จบเพลงก็คุยสวัสดีครับอย่างเงี้ย
เยอะ
มันแค่นั้นเองค่ะ
คนเดียว
หมายถึงว่า
เตรียมไว้เตรียม
มีอะไร
ค่ะ